ก็ไม่มั่นใจแล้วก็ถ่ายรูปนี่หามุมยากมากเลยอะค่ะ ชื่อสุภาพรงามเลิศนะคะ มาจากบางนาค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ มาแก้จมูกแบบ open ค่ะ ทำแบบ close มาแล้วสองรอบนะคะ แล้วก็ปลายจมูกไม่ไม่ใช่ทรงที่อยากได้ แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่มั่นใจแล้วก็ถ่ายรูปนี่หามุมยากมากเลยอะค่ะมีทักค่ะ เหมือนรูจมูกไม่เท่ากันหรือเปล่า เพราะบางทีถ่ายรูปแล้วเห็นเนี้ยค่ะ ดูรีวิวค่ะ ดูจาก Facebook แล้วก็ดูหลายๆเคสอะค่ะ ก็ก็คิดว่าน่าจะต้องเลือกที่นี่แล้วค่ะ ทรงที่อยากได้ก็เป็นทรง slope ปลายพุ่งอะค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้มาตรวจจมูกครบสามเดือนค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ่ายรูปมุมไหนก็ไม่ต้องหลบมุมแล้วเอาจริง ดูจากรีวิวแล้วก็ดูจากโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่ค่ะ ก็ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตรงตรงตามตามความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างกันมากเลยค่ะ เพราะจริงๆสังเกตจากคนรอบข้างนะคะ เปิดแมสวันแรกนี่ก็ทุกคนก็ถามว่าคือทำจมูกทรงนี้คือแบบสวยมาก ก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าคุณหมอกับพี่ผู้ช่วยนี่คือน่ารักทำให้รีแลกซ์แล้วก็ตอนตอนที่ผ่าเนี่ยไม่เจ็บเลย เพราะจริงๆเราไม่ไม่ได้รู้สึกตัวค่ะ ใช้หมอวิสัญญีแพทย์แบบมืออาชีพนะคะ แล้วก็มีการวางยาทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยอะค่ะ ที่ที่เลือกมาทำที่นี่นะคะ มีหนึ่งร้อยคะแนนก็น่าจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วประทับใจหลายหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าผู้ช่วยคุณหมออะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะทำให้เรารีแลกซ์แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในในผลงานของคุณหมอค่ะ โรงพยาบาลติดตามหลังทำดีมาก แล้วก็สอบถามทุกครั้งที่แบบมาถึงก็ก็มีคนดูแลให้ไปดูแลเออต้องต้องทำส่วนไหนอะไรยังไง อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ ทุกคนคิดว่า open เนี่ยต้องเจ็บแน่ๆเลย แล้วก็ต้องพักฟื้นนานแน่ๆเลยจริงๆแล้วถ้าได้ถ้าได้ลองเปิดใจแล้วลองลองดูรีวิวจากหลายๆเคส แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าที่นี่จะทำให้ทุกคนสวยได้แน่นอน